Ah, itu Ari Musaba. Hahaha.
Nungguin ya.
เก็บละไปมึงห้อยกันนะพี่น้องห้อยพี่หน่อยมึงพี่น้องมึงห้อยกันนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ ก็มาเก็บนาตัวเองครับที่มันหล่มครับ มาดูว่ามันจะหล่มไหมนะวันนี้นะ ตั้งแต่เมื่อนี้เรียกครับ
เอ๊ะ
นี่นะครับ ทำการแสดงโดยเบ้าเอ็มร้อยครับ เบ้าเอ็มร้อยที่เป็นพระเอกนะครับ งานนี้นะครับ อาจจะเป็นเมโคอะไรเป็นพระเอกครับงานนี้ <laughs> แต่ผมคิดว่าเบ้าเอ็มร้อยนะครับเสียเอาอยู่นะครับ งานนี้นะครับ
แข่งแบบไหนแล้วนี่
เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับแม่งหวดก้อนนะครับ มันลมนะครับ เกี่ยวมาแล้วนะครับ มันสาเหตุก็ย้อนว่า เอาเมโคเจ้าของมาตักดินไปขายนะครับ
ไปแดงครับบ่มีเวียก
<laughs>
วันนี้สักกินมาว่าเอาแม่โคมาสักเลยนี่เพิ่น
เอามานี่ตักดินมาพ่อนะครับมันมามันบ่ได้มันบ่ได้รับนะครับ ก็เลยเอาแมคโครนะครับ มาขุดจักจักจักนะครับเห็นมันผุขึ้นเอารถไถดันนะครับ สุดท้ายเป็นหลุมพรางห่างเจ้าของครับ เจ้าเขาเจ้าของมาแล้วครับ เลยมาเอาเอง <laughs> มาเก็บของเจ้าของนะครับ
เมียว่าบ่ใครบ่หรอกไปได้กินเลย
ก็สิได้อยู่ สิบสอบอยู่มั้ง
ได้อยู่นี่
มันแห้งแล้วนะครับน้ำแห้งนะครับแถวนี้ล้มหมดนะครับ นะครับแถวนี้เป็นหนังหมูนึบนับหมดนะครับ
งามครับหนีบลงอ่ะ
เอาต้นยูคาตัวนี้มากเลยวะ
อยู่นี่ละ
เดี๋ยวหัวแข็งกูไว้ดอก
<laughs> มาไกลเขาบูนี่ดิ
แม่นมันบ่งาม
บ่งามไม่ดีเลย
แตะมูต้นใหญ่มูนี่ พ่อใหญ่สินได้กี่เราปลูกเนาะ
ผมไปก็ออกกันนี่อยู่นะมันก็ไปบ้านเขานี่
นี่เดี๋ยวออกนี่ไม่ได้ แต่ต้นน้ำนี่ก็ออกนี่ครับ โอ้ยแห้งครับแห้งแห้งแห้ง โอ้ยสบายครับสบาย แถวนี้ล้มหมดนะครับ
เก็บใจครับนี่
เหยียบตายครับโคตรดำปีเลยครับ <laughs> นี่มองหันมองหันมันคัก
เช็คเราขึ้นได้อยู่ เออ
มองหันครับมองซื้อนี่นี่
มันจำมาตัวหนึ่ง
นี่
ญี่ปุ่นไหม
มองนี่ครับแมนมองหันมองหันขาดลงเลยครับนั่น ขาดลงเลย นี่ครับ เขาเจ้าน้อยดิพี่น้อง
มึงไง
เดี๋ยวให้เบ้าเอ็มลอยเขาจัดการครับ งานนี้ มันเป็นเหตุย้อนว่า มูผมนี่นะครับมึงกล้วย งัว
อืม นี่งั้นเห็นว่าผมนี่แหละแสดงอยากเอาดินออก
ห้อยงัวครับ ให้เขาเจ้าเซาเลี้ยงงัว เขาเจ้าก็ผูกแต่แม่มัน ลูกเขาเจ้าบ่ผูกครับ ห้อยงัวมายำเขา มองนี่เป็นหินแห่ดิอาม มองนี่เป็นโน่นหินแห่
นี่เนี่ยถึงน่าอยู่
หมอไม่นี่ไหมนี่นี่ไหมนี่ไหม หินแห่ดำๆไหม หินแห่ตายไหม หินแห่ตายไหมมันดำ นะครับล่อมาเอ็มลอยมา
เอา
เสียอามมาว่าดอกตากมานะครับพี่น้อง เอาถุงกอขึ้นเล่ารถมานะ <laughs> มาแล้วครับเบาเอ็มลอยมาแล้ว ผมเปลี่ยนชื่อให้มันแล้วนะครับจาก พ่อเพี้ยวนะครับเป็นเบาเอ็มลอยนะครับ
บ่เคยถือดอกแต่ว่าเบาดอก โอ้ตัวแก้วออกกันได้ดิ
หมามุยครับ
บ่บ่เคยขับรถเกี่ยวนะ
ภาษา ภาษาไทยเอิ้นหมามุยครับภาษาอีสานบักตำแง่ครับ พ่อยหัวหน้าเอาเงียงไหนเขาด้วยเลยคือบงเงียงพี่ว่าเขาพี่ก่อน พี่แม่ พี่แม่มานักพี่ อืมบ้าเอ็มลอยครับ ปีหน้าพอดีนะครับขั้นไม่มานะเพิ่นว่า
ติดตัวคิวกันแล้ว
ไอ้ยานไอ้เราไทยเสียงอยู่นะวะ
นั่นเลย
ไทยเสียงขั้นหาแสนกว่าหนึ่งจะไปหาเบิ้ง
เสียงว่าเสียงว่าคืออยู่
ยังไงหาเบิ้งไทยเสียงมันจะเป็นรถอูยังน้อยนะ
ก็ได้มีพันรถเลย
ว่าจะเป็นทางเอาไงไอ้บ้าขายไงทำกอมันลำบากว่ะ
ตันหากันได้
เอามีหน่อยมีไงไหม
ตันหากันพอดีเลย
เออให้มันมีหน่อยมีไงไหม
เพราะได้ว่าบางนีรถน้อยเขาไว้น่ะ
เออ
มามุยนะ
เออ ไม่จะบอกมันจะบอกมัน
เอา
จะบอกมัน
เก็บฝากมันก็เก่าไง
จะบอกมันมันจะหูมันจะว่าเขา จะบอกมัน เจ้ว้าย มาพี่น้องครับมาลุ้นกันว่าจะเลี้ยวบ่นะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเลี้ยวบ่ เพราะว่า มันลมนะครับแต่น้ำมันแห้งแล้ว มือผมมาเกี่ยวหน่อยน้ำเครื่องแข็งครับ บูไปเลยเอาบูไป เจ็บเจ็บเอาเกี่ยวมาเจ็บ เอาเกี่ยวมาล่ำเขานะ
เอาไปหาดู โอ้ยยังหรอกยังหรอก
แกนอยู่แกนมันแห้งแล้ว ไม่ฮะ
นะ
ลงไปเลยลมอย่าไปโค้งมาดึงหรอก ช่วงนั้นนะครับมันเฉียวงานนะครับ มันเฉียวงานแล้วก็ เสียเวลานะครับก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลยบ่ทันเกี่ยว เพราะว่ามันเฉียวงานนะครับเดี๋ยวงานสิบ่แล้วนะครับ แถวนั้นลมนะครับนั่นนุบนับนั่นนั่นนั่น นะครับ นั่นนะครับ แม่นแหงอารมณ์นี่พี่น้อง <laughs> ที่ลม ถ้ารถกลับไปแล้วครับแปดเก้าตันแล้วครับ นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียนมาเคลียร์เอาสิ ไหนครับ เขา เขาตามดากครับ เขาตามดากเบ้าเอ็มร้อยไปครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ นุบนับนุบนับหุ้ยแก้วแก้ว <laughs> นี่ครับแถวนี้นะครับลม อ่าพอมาลุ้นกันนะครับว่าสิแล้วมาแล้วนะครับ ทำการแสดงโดยเบ้าเอ็มร้อยนะครับ ปีที่แล้วก็ลงได้นะครับตรงนี้นะครับเพราะว่ามันแห้งนะครับปีนี้มันน้ำหลาย หน้าตรงนี้ของผมนะครับประมาณเก้าไร่นะครับหน้าตรงนี้นะครับเก้าไร่เก้าไร่กว่านะครับ อันนี้หน้าทงน้อยนะครับนี่คือหน้าทงน้อย เอามาลุ้นกันครับว่าสิแล้วว่าแล้วนะครับ โอ้ ถ้าล้มเนี่ยต้องไปเอาบักถุงทองมานะครับ ก็เลยมาสุดท้ายหมู่นะครับมาเจอสุดท้ายหมู่เลยของเจ้าของนะครับว่าเป็นหยังนะครับ ถ้าล้มเขาก็เสียเวลาอยู่น้ำของเจ้าของนะครับเพราะว่างานเมื่อแล้วนะครับก็เขียวแล้วนะครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆของเจ้าของนะครับ ลมเหงารถมาดึง มองดึงหลายครับ ทางพี่ก็ดึงได้ครับ ทางหุ่นก็ดึงได้ครับพี่ก็หุ่นทางครับดึงในชั่วโมงครับ มาลุ้นไงครับว่าสีแล้วว่าแล้วนะครับ ดึงลาดึก นี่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  ลมมันเอาเอา เอา เอา เอาละครับพี่น้องนะครับมาลุ้นกันว่าสิหล่มบ่หล่มนะครับ นะครับ โอเคครับผม